Straight ก็คือปั่นเกลียวแบบปกติแบบตรง
อืม
จะเห็นว่ามีความสม่ำเสมอกันของเส้นด้ายลักษณะนี้ตรงนี้จะเห็นชัดเลย
มันจะมีความเป็นจุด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 นูนขึ้นมา
คล้ายๆตำหนิของการปั่นเส้นด้าย Denim Lab ในวันนี้อยู่กับผมโอ PIGER WORKS
เดีย PIGER WORKS ครับ
ครับในรายการ Denim Lab นะครับคำถามเป็นอะไรครับเดีย
ก็เป็นคำถามที่ผมรวบรวมมาจากเพื่อนๆเช่นเคยครับ
ดูหน่อยสิ
คำถามหัวข้อในวันนี้เลยก็คือผ้า Slub และผ้า Nep คืออะไร
ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจเบื้องต้นก่อนนะครับ Slub กับ Nep คือรูปแบบของการปั่นเส้นด้าย เดี๋ยวเราเตรียมผ้าที่เป็น slubby ผ้าที่ Nep มาไหมครับ
โอเคครับ
ตอนนี้มีอะไรบ้าง
อันนี้ผมเตรียมผ้าที่เป็น slubby มานะครับ ก็คือผ้ารหัส 17 SRR ของ PIGER WORKS ครับผม
17 SR เนี่ยจะมีความ slub และก็มีความ Nep อยู่ในผืนผ้าเดียวกันด้วย นะครับแล้วก็มีอันนั้นเป็นผ้า
อืม ตัวนี้จะเป็นผ้า 18 GV ครับผม
18 GV ผืนผ้ารหัส 18 GV เนี่ยมาจาก 18 on Gravel Gravel ก็คือกรวดนะครับ character ที่เราทำให้มันเหมือนเม็ดกรวดที่อยู่บนผืนผ้ายีนนั่นเอง ไอ้เม็ดกรวดเนี่ยก็คือ character ของ Nep
โอเคครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกัน
อันนี้ผมเตรียมให้พี่โอดูจะได้รู้ว่าความแตกต่างของผ้าตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาเอาผ้าสองผืนนี้นะครับผ่านเลนส์ขยายนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกัน นะครับก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวพี่ก็เตรียมด้ายมาเหมือนกันนะครับที่จะตอบคำถามเดียนะครับก็เส้นด้ายที่ผมถืออยู่ในมือนะครับอันนี้เรียกว่าเส้นด้าย straight yarn straight ก็คือปั่นเกลียวแบบปกติแบบตรง
อืม
จะเห็นว่ามีความสม่ำเสมอกันของเส้นด้ายนะครับเดี๋ยวเราส่องกล้องดูจะเป็นแบบนี้
พอดูแบบนี้เห็นชัดเลย
จะเห็นไหมครับว่าเส้นด้ายมีขนาดที่เท่ากัน
ครับ
อันนี้คือเรียกว่า straight yarn ถ้าเราเอาเส้นด้ายในรูปแบบ straight yarn มาทอเป็นกางเกงยีนผ้ากางเกงยีนก็จะไม่มีผิวที่ขรุขระมากนัก นะครับก็อันนี้คือแบบ
อืม
straight yarn นะครับเส้นใยเขาจะเป็นตรงๆแบบนี้
จุดเริ่ม จุดเริ่มต้นก็มาจากเส้นด้ายนั่นเอง
จุดเริ่มต้นจากเส้นด้ายครับ แล้ว slubby ล่ะ slubby คือแบบนี้ครับ slubby คือเส้นใยที่มีความไม่สม่ำเสมอกัน
มีความเล็กใหญ่เล็กใหญ่
แบบนี้เรียกว่า slubby เมื่อเราเอาเส้นด้ายที่มีความ slubby เนี่ยมาทอเป็นผืนผ้ายีนจุดที่นูน
ครับ
ก็จะนูนออกมาทางเนื้อผ้าด้วย
อืม
นะเรียกว่า slubby เดี๋ยวผมวางตรงนี้ให้ดูเปรียบเทียบกันนะครับ จะเห็นไหมครับเห็นไหมครับว่าอันนี้ด้ายเล็กเห็นไหมครับอันนี้เล็ก แล้วก็เลื่อนๆมาใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับ
อ่าครับผม
อันนี้ในด้ายเส้นเดียวกันนะครับใหญ่ใหญ่ เล็ก เล็กเห็นไหมครับ มีความเล็กใหญ่เล็กใหญ่ สลับกันแบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเส้นด้ายออกไปก่อนนะครับ
อ๋อมีความเล็กใหญ่
นี่แหละครับคือ slubby นะครับเพราะฉะนั้น slubby ก็คือรูปแบบของการปั่นเส้นด้าย
อืม
ทีนี้เรามาดูสิครับว่าผืนผ้ายีนที่ slubby เป็นยังไง
นี่ครับเป็น 17 SRR ครับ
เดี๋ยวเราเปรียบเทียบผืนผ้ายีนที่เป็น slubby นะครับ เดี๋ยวสังเกตตรงนี้นะครับจะเห็นว่าจุดนี้มีการนูนออกมาเห็นไหมครับ
อ๋อจุดที่นูนจากเส้นด้ายสีขาวตัวอย่างเมื่อกี้
นูนออกมา จุดที่นูนคือด้ายพุ่งเนี่ยคือกางเกงยีนเนี่ยจะมีด้ายที่ทำงานอยู่2จุดนะครับก็คือด้ายยืนเรียกว่า warp สีน้ำเงิน
ครับ
ด้ายพุ่งเรียกว่าเว็บสีขาว
อืม
ทีนี้พอเส้นด้ายที่เป็นเว็บสีขาวที่มันมีความ slubby เนี่ยมันทำให้มันดันให้เส้นด้ายสีน้ำเงินเนี่ยมันนูนขึ้นมา
อืม
เนี่ยครับจะเห็นว่า
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ตรงนี้เห็นไหมครับนูนขึ้นมา ตรงนี้จะเล็กกว่าเห็นไหมครับอันนี้เกิดจากเส้นด้ายด้วยเส้นด้ายยืนของเขาก็มีความเล็กใหญ่เล็กใหญ่ด้วย
อ่า
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเส้นด้าย นี้นะครับจะใหญ่เห็นไหมครับเนี่ยคือ slubby เห็นไหมครับเส้นนี้ใหญ่แต่เส้นนี้ติดติดกันเห็นไหมครับเล็กเห็นไหมครับ
อ่าเห็นครับ
ติดติดกันเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีความเล็กใหญ่เล็กใหญ่ของเส้นด้าย
อืม
ในขณะที่เดี๋ยวเราจะมาดูผืนผ้าที่เป็น straight yarn นะครับก็คือผ้ารหัส 20 MF อันนี้โอเค อันนี้คือ slubby
อ่า 17 SRR คือ
นะครับ
slubby
ใช่แล้วเดี๋ยวเรามาดู straight กันครับ จะเห็นไหมครับมันจะมีความสม่ำเสมอกันของด้ายยืน
อ๋อ อืมอันนี้จะเห็นได้ชัดเลย
และด้ายพุ่งมากกว่าเห็นไหมครับ
จะเห็นได้ชัดเลยว่าเรียบกว่า
เรียบกว่า
อ่า
ใช่และในทางปั้น fade ล่ะส่วนที่นูนก็จะเกิดการเสียดสีเกิดการซีดจางเพราะฉะนั้นผ้าในกลุ่ม slubby เวลา fade มันก็จะมีเกล็ดเนื้อมีเกล็ดมีมิติในอีกแบบหนึ่ง
อืม
มิติมันจะมาจาก texture ของผ้า
อ่าก็คือตัว Slubby 17 SR เนี่ยจะมี texture ที่มันนูนๆหน่อยๆ
ใช่ถูกต้อง
อ่าแต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ชอบผ้าผิวเรียบๆเนี่ยก็จะเป็น 20 MF
หรือผ้ารหัสอื่นๆที่เป็นไม่ใช่ slubby
อ่าครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาดู nep กันต่อครับว่า nep คืออะไร
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ Nep
มาดู nep ผ้า 18 GV
18 GV
ผ้า nep เนี่ยนะครับ ผมจะแนะนำให้ดูว่าผ้าตัวนี้ nep หรือไม่ nep เนี่ยให้พลิกดูด้านหลัง นะครับจริงๆแล้วบนด้านหน้าเนี่ยมันเห็นนะครับแต่เนื่องจากความที่สีมันมีความใกล้เคียงกัน
อืม
เพราะว่าจุดที่นูนออกมามันก็เป็นสีน้ำเงินเหมือนกันอาจจะเห็นได้ไม่ชัดก็แนะนำให้พลิกด้านหลังของผ้านะครับพลิกด้านหลังของผ้า แล้วดูนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นจุดที่ มันเป็น nep ออกมา nep คือด้ายที่เป็นปมออกมา ลักษณะนี้ตรงนี้จะเห็นชัดเลย
มันจะมีความเป็นจุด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 นูนขึ้นมา
คล้ายๆตำหนิของการปั่นเส้นด้ายตำหนิของการทอ คล้ายๆอย่างนั้นแต่จริงๆเราตั้งใจทำให้มันเป็นอย่างนั้น
อืม อ๋อ
ก็คือมันจะเป็นนูนมาเป็นจุดๆ slub มันจะเป็นเล็กใหญ่เล็กใหญ่ทั้งเส้น แต่ nep มันจะเป็นจุดเนี้ยนูนมาปุ๊บโผล่มาแบบนี้เห็นไหมครับอันนี้เรียก nep
อ๋อ จะไม่ได้นูนเยอะเท่า slubby
ใช่ครับ เดี๋ยวหาจุดที่ Nep เยอะๆจุดนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่คือ Nep
จะมีความเป็นปมๆหน่อย
ใช่ครับมันจะมีปมออกมา Nep เนี่ยครับตามจุดต่างๆนี่คือผ้า Nep
ๆครับ
เพราะฉะนั้นผ้าในกลุ่ม Nep อะครับจุดที่มันนูนมาเนี่ยเวลาเกิดการเสียดสีเกิดการซีดจางมันก็จะซีดจางเป็นจุดๆ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเสน่ห์ของผ้า Nep
นี่ก็เป็นผ้าอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับผม
ใช่ครับก็ 18GV ก็เป็นอีกรหัสหนึ่งที่รับความนิยมเช่นกัน
ครับ
ครับและนี่ก็คือคำตอบของ Slub Nep และ Straight Yarn
โอเคครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้คำตอบของผ้า Slub และ Nep คืออะไรแล้วนะครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยใดๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาข้างใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็หรือว่าถามทางผ่านทางออนไลน์ที่มีเดียนะครับเป็นคนที่ดูแลเป็นแอดมินเพจอยู่ด้วยหรือว่าผ่านทางช็อปนะครับทางน้องหนึ่งนะครับก็สามารถคอมเมนต์สามารถถามได้ว่าอยากรู้เรื่องอะไรในโลกแห่งยีนส์ถ้าเราค้นหาคำตอบได้เราจะมาตอบในทุกๆคำถามเลยครับ
ได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ